สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำแกงอ่อมเนื้อสูตรทำขายค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ อ่าเจ๊วุ้นก็จะพามาทำแกงอ่อมนะคะ อันนี้อ่อมเนื้อนะวันนี้ อันนี้ค่ะเนื้อเศษเนื้อนะเจ๊วุ้นเอาไปตุ๋นไว้นะคะ ให้มันเปื่อยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องทำนานเนาะรวบรัดจ้ะ อันนี้ค่ะกะหล่ำปี กวางตุ้งค่ะ ผักชีลาวนะคะ อันนี้ ใบชะพูค่ะ ทุกอย่างหั่นแล้วก็ล้างไว้เลยนะคะ อันนี้จะบวบ มะเขือเปราะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงค่ะ อันนี้มีพริกจินดาแดงนะคะ กับพริกแห้งเนาะ พริกแห้งปนกันค่ะ ความเผ็ดขึ้นอยู่ที่ของนะคะ แล้วก็ พื้นที่ที่เราอยู่เนาะ อันนี้หอมแขกค่ะ กระเทียม อันนี้ พริกกะเหรี่ยงค่ะ อันนี้เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ อันนี้เป็นข่าค่ะ ข่าตะไคร้เนาะ อันนี้เราไปปั่น อันนี้ใบมะกรูดจ้ะ อันนี้พริกเราใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นใช้เครื่องทุนแรงนะคะ เป็น เครื่องปั่นเนาะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะข่าตะไคร้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้จ้ะ กระเทียมนะคะ หอมแขกใส่ลงไปค่ะ หอมแดงหอมแขกใช้ได้เนาะ แกงอ่อม อันนี้นำไปปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นไปปั่นก่อนนะ อันนี้เราก็ตั้งกะละมังเลยนะคะ ตั้งกะละมังเลยเนาะ เอาพริกใส่เลยค่ะ พริกที่เจ๊วุ้นปั่นไปเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่เลย ใส่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ผัดให้เครื่องแกงหอมก่อนเลยนะคะ ใส่เนื้อลงไปค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงนะเพื่อนๆ ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ อันนี้ผัดเครื่องแกงกับเนื้อให้หอมเลยนะคะ อันนี้เศษเนื้อเจ๊วุ้นซื้อมาเนาะ ซื้อมาเนี่ยเวลาเรายังไม่ทำเราก็เอาไป ลวกเอาไปแบบว่าต้มไว้ก่อนเนาะให้มันเปื่อย ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วเราก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้นะคะเวลาเราจะทำเราก็เอาออกมาทำเนาะ ผัดให้หอมเลย เติมน้ำนิดหน่อยจ้า ผัดให้เครื่องแกงกับเนื้อหอมก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนื้อของเราของเรามัน ตุ๋นไว้แล้วเนาะมันก็เปื่อยแล้วเนาะเพื่อนๆ ผัดให้ มันหอมเฉยๆค่ะ พอมันเริ่มหอมแล้วใบมะกรูดโรยนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ อ่าใบมะกรูดใส่นิดหน่อยนะคะ ใบมะกรูดใส่เลยเนาะโอ้หอมมากเลยค่ะตอนนี้ พอเริ่มหอม วัตถุดิบเราเริ่มสุกแล้วเนาะเพราะว่านี้เรารวนไว้แล้วเนาะอันนี้ค่ะ ใส่บวบ บวบกับมะเขือค่ะ ใครชอบผักอะไรใส่อันนั้นนะคะอันนี้เราทำขายนะคะ ทำขายเนาะ ก็ผักอันไหนถูกเจ๊วุ้นก็ซื้อมาค่ะเจ๊วุ้นซื้อมาจากตลาดไทยนะบางอย่างซื้อน้อยแล้วก็ ซื้อมาอย่างละโลค่ะ อันนี้มะเขือประมาณครึ่งโลค่ะบวบสี่ลูกค่ะ ผัดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ให้มันหอมเลยเนาะ เราใส่มะเขือแล้วเร่งไฟนิดนึงนะคะเพื่อนๆเติมน้ำลงไปจ้ะ พอเราเร่งไฟแล้วเติมน้ำแล้วตอนนี้ปรุงนะคะ ใส่ชูรสประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เวลาเรา ปรุงกะเอานะคะของมากของน้อยเนาะอันนี้เครื่องปรุงประมาณนี้นะคะอันนี้รสดีสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ น้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันอีกทีนะคะน้ำปลาสามนะ เกลือหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาร้าจ้ะขาดไม่ได้นะแกงอ่อมน้ำปลาร้าหนึ่ง สอง สาม สี่นี่จ้ะของเจ๊วุ้นนะใส่ทัพพีเล็กนะคะ ประมาณสี่ทัพพีนะคะเพื่อนๆ พอเราปรุงแล้วเราก็เริ่มใส่ผักเนาะ นี่จ้ะกวางตุ้งจ้ะใส่ลงไปค่ะ กวางตุ้งประมาณครึ่งโลค่ะซื้อ อันนี้เราทำขายนะคะถ้าเพื่อนๆทำทานเนี่ยผักอะไรชอบเราก็ใส่อันนั้นเนาะ อันนี้เราทำขายนะคะ อันนี้กระหล่ำค่ะอันนี้เจ๊วุ้นหั่นมานี่ไม่ได้ใส่หมดนะคะใส่ครึ่งเดียวเนาะ ถ้าหัวเล็กก็ประมาณสองหัวค่ะ ถ้าหัวใหญ่ก็หัวเดียว แกงอ่อมเนื้อ หอมมาก อันนี้พอเราใส่ผักลงไปแล้วนะคะผัดก่อนเนาะ ผัดให้ผักมันนี่เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำค่ะไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะคะแกงอ่อมไม่ต้องน้ำเยอะเนาะ เติมน้ำลงไปค่ะ ให้มันท่วมผักนิดหนึ่ง เดี๋ยวน้ำผักมันก็จะออกอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราทำขายนะคะ ทำขายอันนี้สูตรทำขายของร้านเจ๊วุ้นนะคะ ใครชอบผักอะไรนี่ใส่ลงไปนะคะบางคนก็ใช้บวบงูเนาะถ้ามีบวบงูก็ใช้บวบงูได้ค่ะ แกงอ่อม อันนี้เราก็จะรอให้ผักมันนั่นนิดนึงค่ะเราก็ชิมรสรสชาตินะ วิธีเราทำขายเนาะถ้าวัตถุดิบเนี่ยเราต้องเอามา เอามาทำให้มันสุกก่อนนะคะเพื่อนๆอย่างเนื้ออย่างเงี้ยมันสุกยากเนาะ เราต้องมาตุ๋นก่อนนะคะแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะเวลาเราจะทำอะไรเราก็หยิบมาทำเนาะ เวลาเจ๊วุ้นไปตลาดไทยนี่ก็ซื้อมาหลายอย่างค่ะ เอามาทำไว้ก่อน ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อืมพอดีเลยเพื่อนๆรสชาตินี้นะพอดีเลย น้ำผักออกเนี่ยพอดีเลยนะคะเพื่อนๆรอให้ผักสุกอีกสักหน่อยค่ะ อันนี้เวลาเราไปซื้อเนื้อเนี่ย ถ้าเราทำแกงอ่อมเนาะ ขอเลือดเข้ามาด้วยนะคะเลือดสดเนาะ เจ๊วุ้นต้องใส่เลือดอีกเนาะ แกงอ่อมรสชาติพอดีเลยค่ะเพื่อนๆรอให้มะเขือแล้วก็ผักที่มันสุกยากเนี่ยสุกสักหน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องเอาสุกเยอะนะ เปิดไฟแรงเลยนะคะเพื่อนๆเวลาเราทำผักเนาะผักจะได้สีสวยนะคะเพื่อนๆ อันนี้น้ำแกงอ่อมก็เริ่มเดือดแล้วนะคะผักก็เริ่มสุกแล้วเนาะเพื่อนๆทีนี้เราก็เริ่มใส่ผักอย่าง นี้ค่ะผักชีลาวเนาะขาดไม่ได้เลยแกงอ่อมต้องใส่นะคะเพื่อนๆ หอมค่ะ ใส่ผักชีลาวลงไปจ้า อันนี้สูตรทำขายนะคะ หน้าร้านเจ๊วุ้นนะ ใส่ผักลงไปแล้วเปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆผักมันจะได้สุกไปน้ำกันเด้อ อันนี้ อันนี้ใบชะพูค่ะ แกงอ่อมเนื้อใส่หอมดีค่ะเพื่อนๆเข้ากันเนาะ ใบชะพู ใส่ลงไปเลย พอเราใส่พวกนี้ เริ่มผักพวกนี้เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วเนาะแล้วแต่เราชอบนะคะจะให้ข้นมากข้นน้อยเนาะที่ร้านเจ๊วุ้นใส่สี่กระบวยนี่ค่ะ อันนี้เราทำขายบ่อยนะคะเพื่อนๆทำสูตรนี้ตลอดเลยเนาะ ประมาณนี้เลยชิมดูค่ะรสชาติของแกงอ่อมก็จะมีความเผ็ด แล้วก็ เค็ม แล้วก็จะเป็นกลิ่นหอมของข้าวคั่วค่ะเครื่องปรุงเนาะนัวนัว รสชาติจะออกนัวนัวนะเพื่อนๆนัวนัวแล้วก็หอมปลาร้าค่ะ กลิ่นปลาร้า อันนี้พอผักเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะใส่เลือดแล้วเนาะ อันนี้อันนี้เราจะใส่เลือดนะคะใส่เลือดเพิ่มความข้นนะคะเข้มข้นของแกงเนาะ แกงเราจะได้นัวๆนะคะเพื่อนๆใส่เลือดไปด้วยนะ สีสีของแกงอ่อมก็จะแบบว่าข้นๆออกข้นๆ พอเราใส่เลือดแล้วนี่เนาะนี่ สีของแกงอ่อมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หน้าตาเนาะ อันนี้ค่ะนี่ พอผักเราเริ่มสุกแล้วเนาะเพื่อนๆอันนี้เราก็ใส่เลือดไปแล้วเนาะความข้นมาแล้ว อันนี้เราจะใส่ใบมะกรูดอย่างนี้หน่อยค่ะเพื่อความสวยงามเนาะ เสร็จแล้ว พริกกะเหรี่ยงค่ะ โรยลงไปเลย เพื่อความสวยงามนะโรยลงไปเลย นี่จ้ะ บีบไฟได้เลยตอนนี้เนาะ ผักเราสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงอ่อมเนาะ นี่แกงอ่อมเจ๊วุ้นเสร็จแล้วนะ นี่ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะ เจ๊วุ้นใช้เศษเนื้อนะคะ เศษเนื้อที่ติดมันเนาะนี่หน้าตาน่าทานมากเลยเพื่อนๆมีเอ็นด้วยมีมันด้วยเนาะเราชอบผักอะไรก็ใส่นะคะ แกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมเนื้อนี่จ้ะเวลาเราไปซื้อเนื้อเนี่ยเราก็ขอเลือดเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าแกงอ่อมเนื้อต้องใส่เลือดนะคะมันจะได้เข้มข้นเนาะนี่เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะคะว่าสามสิบบาทของร้านเจ๊วุ้นตักประมาณไหนเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นทำเสร็จแล้วค่ะ อันนี้แกงอ่อมเนื้อเจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เจ๊วุ้นจะมาตักให้ดูนะคะว่าสามสิบบาทเจ๊วุ้นตักยังไงเนาะอันนี้เป็นเศษเนื้อนะคะ ทำอะไรก็อร่อยนะคะนี่เศษเนื้อเราซื้อมาแล้วเราก็เอามาตุ๋นไว้ก่อนค่ะเวลามาทำอย่างนี้มันก็ง่ายเนาะแป๊บเดียวเสร็จ เราทำขายนะคะทำกันเองเนาะไม่มีลูกน้อง ซื้อมาก็ต้องมาทำไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วเราจะแกงอะไรเราก็หยิบมาทำนะ มีทั้งเนื้อทั้งเอ็นค่ะอร่อยมาก สามสิบบาท เจ๊วุ้นตักสามสิบบาททุกอย่างนะคะที่ร้าน อันนี้ เจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะคะแกงอ่อมเนื้อเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ